ผู้แทนพระองค์ไปถวายผ้าพระกฐินพระราชทานที่ชุมนุมสงฆ์ณวัดท่าสะแบง จังหวัดร้อยเอ็ด วันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลตรีหญิงท่านผู้หญิงอรอนงค์ ปิยนาฏวชิรพัทธ์เป็นผู้แทนพระองค์ไปถวายผ้าพระกฐินพระราชทาน ซึ่งทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานให้เชิญไปทอดถวายอย่างที่ชุมนุมสงฆ์ณวัดท่าสะแบงอำเภอทุ่งเขาหลวงจังหวัดร้อยเอ็ดสังกัดคณะสงฆ์มหานิกายสร้างขึ้นเมื่อปี 2303 เดิมชื่อวัดตาลต่อมาปี 2405 เปลี่ยนชื่อเป็นวัดตาลท่าสะแบงและย้ายที่ตั้งวัดมาอยู่ในพื้นที่หมู่บ้านเพื่อให้สะดวกต่อการประกอบกิจกรรมทางพระพุทธศาสนา ในปี 2481 ได้รับพระราชทานวิสุงคามสีมาและเปลี่ยนชื่อเป็นวัดท่าสะแบงส่วนที่ดินที่สร้างวัดเดิมยกให้กับฝ่ายส่งน้ำกรมชลประทานทุ่งแซงบาดาลโดยเป็นที่ทำการของฝ่ายส่งน้ำและบำรุงรักษาที่ 2 โครงการชลประทานจังหวัดร้อยเอ็ดปัจจุบันมีพระครูสุทธิวโรภาสเป็นเจ้าอาวาสและรองเจ้าคณะอำเภอทุ่งเขาหลวงมีพระสงฆ์จำพรรษา 14 รูป จากนั้นเททองหล่อยอดพระเกศพระพุทธปิยนาฏวชิรพัทธ์ซึ่งผู้มีจิตศรัทธาร่วมกันจัดสร้างเป็นพระพุทธรูปปางโปรดอสุรินทราหูออกแบบโดยสำนักช่าง10 หมู่กรมศิลปากรโดยจะอัญเชิญไปประดิษฐานณวิหารวัดท่าสะแบงในโอกาสนี้ปลูกต้นพูนทรัพย์จำนวน1ต้นซึ่งเป็นต้นไม้ประจำจังหวัดร้อยเอ็ดไว้เป็นที่ระลึก ต่อจากนั้นผู้แทนพระองค์เชิญสิ่งของพระราชทานไปมอบแก่ราษฎรอำเภอทุ่งเขาหลวงและอำเภอทวัดบุรีพร้อมกับมอบกระเป๋านักเรียนและชุดเครื่องเขียนพระราชทานให้กับนักเรียนโรงเรียนในพื้นที่อำเภอทวัดบุรีจำนวน 459 คนในการนี้ปล่อยปลาตะเพียนทองจำนวน 33 ตัวและปลาตะเพียนปลาสวายและปลาตะเพียนทองที่กรมประมงจัดให้จำนวน 50,000 ตัวลงในแม่น้ำชีเพื่อแพร่ขยายพันธุ์ตามธรรมชาติต่อไป ในตอนบ่ายไปเยี่ยมชมสวนแม่หนูเพียรโคกหนองนาโมเดลตำบลอุ่มเมาอำเภอทวัดบุรีซึ่งน้อมนำพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในการทำการเกษตรแบบผสมผสานกับภูมิปัญญาพื้นบ้านและเศรษฐกิจพอเพียงมาปรับใช้มีมณฑลฐานบกที่ 27 สนับสนุนการดำเนินงานทั้งด้านการเกษตรและปศุสัตว์บนพื้นที่ 3 งานมีการปลูกพืชผักกว่า 40 ชนิดเน้นการปลูกป่า 3 อย่างประโยชน์ 4 อย่างและจัดตั้งเป็นศูนย์เรียนรู้ด้านการเกษตรมีประชาชนนักเรียนและหัวหน้าส่วนราชการเข้ามาศึกษาดูงานอย่างต่อเนื่อง ส่วนโครงการแก้ไขปัญหาสภาพดินเค็มและพัฒนาพื้นที่เพื่อสร้างความสุขให้แก่ประชาชนตำบลอุ่มเมา มีการตรวจสอบคุณภาพดินและน้ำและจัดทำโครงการน้ำบาดาลเพื่ออุปโภคบริโภคมีประชาชนได้รับประโยชน์ 9 หมู่บ้านนอกจากนี้ยังมีศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอทวัดบุรีมาส่งเสริมการทำตะกร้าจากเส้นพลาสติกมีสมาชิกกลุ่ม 11 คนทั้งมีปราชญ์ชาวบ้านเข้ามาสอนกระบวนการผลิตเกลือสินเทาซึ่งบ้านฝั่งแดงเป็นพื้นที่ดินเค็มสามารถผลิตเกลือสินเทาไว้บริโภคและจำหน่ายได้ โอกาสนี้ปล่อยปลาบึกจำนวน 33 ตัวและปล่อยปลานิลปลาตะเพียนปลาสวายและปลาบึกจำนวน 50,000 ตัวลงในแหล่งน้ำโครงการเพื่อให้เป็นแหล่งอาหารให้กับชุมชน จากนั้นเชิญสิ่งของพระราชทานและเครื่องอุปโภคบริโภคไปมอบแก่ประชาชนบ้านฝั่งแดงจำนวน 4 หลังซึ่งได้รับการสนับสนุนการซ่อมบ้านตามโครงการส่งเสริมและสนับสนุนการปรับสภาพแวดล้อมที่อยู่อาศัยให้แก่คนพิการจากสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดร้อยเอ็ดโดยมีมณฑลทหารบกที่ 27 และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องซ่อมแซมและสร้างบ้านให้กับประชาชนเพื่อให้มีที่อยู่อาศัยมั่นคง